สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานเครื่องชั่งนะครับ แคส รุ่น ซี แอล ห้าพันสองร้อย นะครับกับระบบ POS นะครับ ด้วยการเชื่อมต่อแบบ Serial Port นะครับโดยตัวเครื่องเนี่ยจะต้องเชื่อมต่อสาย Serial Port ทั้งหมดสอง สอง สองฝั่งนะครับฝั่งแรกเนี่ยที่ใต้เครื่องชั่งตัวนี้เลยนะครับ บริเวณด้านใต้นี้ก็คือจะเป็นหัวสายอย่างนี้ก็คือเสียบเข้าไปได้เลยนะครับส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็เราต้องมีตัวหัวแปลงตัวนี้นะครับก็ให้เสียบแบบนี้ได้เลยนะครับและอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับก็ต่อเข้ากับตัวเครื่องคอมได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตต่อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าก็คือการเชื่อมต่อก็ ประมาณนี้นะครับหลังจากเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูนิดนึงครับว่ามันอยู่ใน COM port อะไรก็ให้กดคลิกขวาที่ตรงนี้ครับแล้วก็มาที่ Device Manager ครับ แล้วก็ในส่วนของ COM port ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะขึ้นมาแล้วว่าเป็น COM port หกนั่นเองอ่าพอเราเราได้ตัวเลขตรงนี้แล้วนะครับก็ ปิดโปรแกรมนี้ไปแล้วก็เข้ามาที่โปรแกรม POSPOS ของเรานะครับที่เมนู นะครับตั้งค่า แล้วก็หน้าขายนะครับ อ่าจะสังเกตคำว่าโหมดเครื่องชั่งตรงนี้นะครับก็ให้กดเปิดตรงนี้ได้เลย แล้วจะให้กรอกสองช่องนะครับช่องแรกตรงนี้จะเป็นรุ่นของเครื่องชั่งนะครับซึ่งตัวนี้เป็น ซี แอล ห้าพันสองร้อย อ่าผมก็จะเลือกเป็น แคส ซี แอล ห้าพันสองร้อย ส่วน COM port เมื่อกี้ที่ผมให้ดูเห็นไหมครับมันจะมีหลายอันเมื่อกี้เป็นตัวที่หกนะครับ COM port หกผมก็เลือกเป็น COM port หก จากนั้นเนี่ยผมก็กดบันทึกได้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่ามันทำงานยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวนี้ก่อนอ่า เดี๋ยวผมสมมุติว่าผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า แล้วผมจะลองชั่งนะครับตัวเลขมันจะเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ สามสี่ห้าเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นสามสี่ห้า ผมก็กดลงตะกร้าได้เลยนะครับหรือว่าในอีกกรณีนึงเนี่ย ผมจะให้มันลงอัตโนมัติก็ได้นะครับโดยผมกดตรงนี้ เสร็จปุ๊บแล้วผมติ๊กคำว่าลงตะกร้าอัตโนมัตินะครับจากนั้นผมลองชั่งอีกอันหนึ่งนะครับ พอน้ำหนักนิ่งแล้วเนี่ย เห็นไหมครับมันก็จะลงตะกร้าเลย อ่าอันนี้จะเป็นการชั่งแบบเรียลไทม์นะครับโดยเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์เนี่ยไอเชื่อมคือเชื่อมต่อเครื่องชั่งเนี่ย แบบ Serial Port นะครับก็จะสามารถ ดึงค่าน้ำหนักเนี่ยแบบเรียลไทม์ได้เลยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอ่าผมจะชั่ง นะครับ ปุ๊บแล้วผมก็เลือกสินค้า อ่าอันนี้มันลงเลยนะครับเพราะผมติ๊กตรงนั้นไว้ อ่าก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานเครื่องชั่ง และเชื่อมต่อกับเครื่องระบบ POS แบบสาย Serial Port ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ